คุณธนาธรต้องไปรับผิดชอบอะไรไม่ใช่ครับ
คือนี่จะถามกลับว่าจะให้พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบยังไงใช่ไหม
นะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเรื่องแนวคิดเรื่องหลักการคุณอย่าเวียงแห
โอเค
อ่ะ
คุณอย่าครอบคลุม
พอแล้ว
บอกว่าแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าถ้าลิซ่าผิด
แล้วเป็นเรื่องส่วนบุคคลแท้ๆ
เดี๋ยวคุณกรณ์อีกหนึ่งท่าน
เมื่อกี้คุณบอกว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ธนาธรต้องรับผิดชอบหรือไม่
โอเคโอเค โอเค
ใจเย็น
ถ้าจำกันได้ช่วงของรัฐบาลขออนุญาตนะคะพรรคเพื่อไทยเราได้มีการทักท้วงเรื่องของคดีตากใบให้กลับมาพิจารณาคดีซึ่งขณะนั้นถ้ารัฐบาลมีเจตจำนงทางการเมืองผู้ต้องหาในคดีเป็นสสของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเองต้องยืนตรงกับประชาชนเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องชาวตากใบถึงเวลานั้นท่านต้องกล้าที่จะดำเนินคดีแม้จะเป็นสสในพรรคท่านเพราะขณะนั้นท่านจำเป็นต้องแสดงเจตนา ตรงไปตรงมากับประชาชนในพื้นที่ดิฉันคิดว่าความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เริ่มแรกคือเจตจำนงของรัฐบาลคือความจำเป็นที่สุด
การนี้มันเกิดขึ้นตั้งยี่สิบปีแล้วเนาะ แล้วสสท่านนี้เนี่ยก็เป็นนายทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงนั้นส่วนตัวผมเองผมก็ ไม่เห็นด้วยต่อ เหตุที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็โศกเศร้าเสียใจในฐานะคนใต้คนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ในอำนาจหน้าที่พวกผมแต่ว่าการที่มีผู้สมัครสสของเพื่อไทยถูกดำเนินคดี
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้มาก่อนเราเป็นเรื่องมันก็ไม่รู้มาก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดยาวนานมากแต่พอเกิดเหตุแล้วมีการฟ้องศาลแล้ว
ครับ โอเค
สสในพรรคก็มีการขอให้เขาให้ท่านลาออกเพราะว่าเรารู้สึกว่าท่านต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเรื่องนี้
แล้วลาออกไหมฮะ
เรื่องเรื่องท่านลาออก
ลาออกนะฮะอ่า
ท่านลาออกท่านลาออกแต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนที่มีการออกหมายจับเนี่ย
ค่ะ
ในมุมของคุณก่อแก้วคือ
ท่าน ท่าน ท่านไม่อยู่ในประเทศ
อ๋อ
ท่านไปอยู่ไหนไม่รู้
ครับ
นะแต่ว่าสสพรรคเพื่อไทยบอกขอให้ท่านลาออกนะครับ
โอเค ครับ
ได้ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะมาโทษพรรคเพื่อไทยไม่ได้เหมือนกับพรรคของน้องนะครับพรรคของน้องมีคนไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์หรืออะไรพวกนี้บางทีก็โทษท่านไม่ได้ นะ
อ่ะ
อ่ะ
มันเป็นเป็นเป็นเรื่องของส่วนบุคคล
เดี๋ยว
โอเค
ค่ะ
โอเคอ่ะ
นะครับเป็นเรื่องส่วนบุคคล
คุณลิซ่าใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะต่อค่ะ
นะครับ ถ้างั้นถ้าถ้าพาดพิงมาผมขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ครับครับ
ค่ะค่ะ
เชิญครับสามสิบวิ
เราไม่ได้เรียกร้องความรับผิดชอบของพรรคเพื่อไทยเราเรียกร้องเจตจำนงและความกล้าหาญของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยในวันนั้น นี่คือสิ่งที่ดิฉันสื่อสารและดิฉันไม่ได้พูดให้กับกองเชียร์ของพรรคประชาชนดิฉันพูดให้ความเป็นความตายความยุติธรรมของพี่น้องสามจังหวัดของพี่น้องในคดีตากใบที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีนี่คือสิ่งที่ฉันเรียกร้องและเจตจำนงความกล้าหาญของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในวันนั้นค่ะ
โอเค
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขอนิดเดียวนะสั้นๆ
อีกนิดเดียวคุณก่อแก้วอีกนิดเดียว
ก็ก็ขอเรียนนี้นะครับว่าความผิดส่วนบุคคลเป็นฝ่ายเป็นส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าลิซ่าทำผิดไม่ให้คุณธนาธรต้องไปรับผิดชอบอะไรไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนบุคคลครับ
คือ คือนี่จะถามกลับว่าจะให้พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบยังไงใช่ไหม
นะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่าอย่าโยงอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกัน
อ่ะโอเคขอสั้นๆสั้นๆจริงๆยี่สิบวิเชิญ
ไม่โต้แย้งคุณก่อแก้วแล้วนะคะเพียงแต่เสียใจคุณก่อแก้วในฐานะนักต่อสู้มีคำตอบแบบนี้ต่อการสูญเสียพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่จบอ่ะ
ผม ผมไม่ได้มีปัญหาผมมีปัญหาเรื่องแนวคิดเรื่องหลักการคุณอย่าเวียงแห
อันนี้ขอจบนะ โอเค
อ่ะ
คุณอยากครอบคลุม
พอแล้ว
บอกว่าแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าถ้าลิซ่าผิด
จริงแล้วเป็นเรื่องส่วนบุคคลแท้ๆ
เดี๋ยวคุณกรณ์อีกหนึ่งท่าน
เมื่อกี้คุณบอกว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ธนาธรต้องรับผิดชอบหรือไม่
โอเคโอเค
เอาใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสามมีเดี๋ยวรอบสามมี
โอเค โอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมีรอบสามโอ้โห คุณกรณ์
คุณกรณ์รออยู่อ่ะ
คุณกรณ์บอกว่าอยู่ๆรถก็มาชนตรงหน้าบ้านผม
ทำอย่างไรดีรถดับเพลิงต้องมาแล้ว
โอเคคุณกรณ์คำถามสุดท้ายฮะ
อ่ะคุณกรณ์คำถามสุดท้ายนะคะ